สามไข่ครับผม นี่ครับ อู้ดอกงามเลยครับผม พูดอะ อู้ดอกยางงาม
ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พาเลาะป่าเลาะโคกอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับ มาเลาะหาเก็บเห็ดครับผมมื้อนี้มาอีกป่าหนึ่งครับผมป่านี้เคยมาเทื่อแรกเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิหมานบ่ครับผม มากับน้องแพง
สวัสดีเจ้า
สองคน เอาลองเลาะเบิ่งครับผม ขึ้นมานี่มีแต่ห้อยเคียเห็ดน่าจะออกก้อนหน้านี่ครับผม แต่ว่าก็สิลองเลาะเบิ่งก่อนบัดทานหมานเนาะครับเนาะติดตามดูน้ำกันครับ นี่ครับป่ามันที่เป็นแปลนแบบนี้แหละ บ่ได้ขึ้นเขาครับมื้อนี้เป็นป่าแพะครับเตี้ยๆลองเลาะเบิ่งครับผม พอแล้วครับดอกนึง เห็ดผึ้งนกยูง นะ
ดอกแรกแหกมันครับผม
ข้างหน้านี่เป็นเห็ดผึ้งตองครับผม เห็ดผึ้งตองเริ่มบานแล้ว
ดอกแข็งดีอยู่ครับ สามดอก เห็ดละโงกครับ ดอกหนึ่งไม่ทับแล้ว
เห็ดละโงกบาน ไข่มันก็มีครับผมนี่ไข่หนึ่ง
เห็ดผึ้งซาดครับดอกหนึ่ง นี่ดอกงามๆครับผม
เห็ดละโงกครับผม มีอยู่สองดอก
สามดอกครับผม แยกไปครับผม ขึ้นล่าครับ
เห็ดผึ้งซาดดอกบานครับดอกนึง เห็ดละโงกเหลืองครับผม ผมเห็นอยู่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่งก่อนครับ
มีอยู่สองดอก นี่ครับ
อืมพอเห็ดผึ้งนกยูงครับผม มีสามดอก มีอีกสองดอกครับผม อืม โอ้พูดอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ดอกงามเลยครับผม พูดอะ อืม มีลูกน้อยมันพร้อมครับ อีหูดอกยางงาม นี่ครับผม แกงเมื่อวานนี่ก็แซ่บครับ อีกดอกหนึ่งครับ หมองนี้มีอยู่สี่ดอก นี่ งามครับผม เอาเก็บเก็บเล็มๆครับผม เห็ดออกอยู่ห่างๆครับกำลังได้เท่านี้ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม อุ้ยสองดอกนี่ดอกนึง เห็ดผึ้งนกยูง
นี่ครับ งาม
นี่มูมันอีกดอก นี่ครับผม
เห็ดละโงกครับ เนี่ย สองดอก
ดอกน้อยๆครับดอก
นี่ครับผม
เห็ดผึ้งตอง ดอกหนึ่งครับดอกบาน
เห็ดละโงกครับผมดอกนึง โงกดอกน้อย ดอกบานดอกหนึ่งครับผม ดอกบานเก็บเก็บนะครับผมแกงแซ่บอยู่
ดอกหนึ่งครับ ป้านี่ดอกบัวใหญ่ครับเห็ดละโงก
เห็ดผึ้งนกยูงครับอีกดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามครับ
นี่ พ่อไข่เห็ดละโงกครับผม นี่ไข่หนึ่ง โอ้สามไข่ครับผม อ๋ออีกกำลังเห็น นี่ครับ
อีกสองดอก กำลังบาน พออีกแล้วครับ ละโงกครับผม สามดอกครับผม นี่ที่นี่ดอกนึง
ดอกนี้งามกว่าหมู่ครับ ไข่นี่พอ นี่สามดอกครับผม เอา พอได้เก็บพอได้เล็มอยู่ครับ หาอีกครับ
เห็ดผึ้งนกยูงอีกสองดอกครับผม
ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ เห็ดผึ้งตองครับ โอ้ยเหี่ยวแล้วครับ ดอกนี้พอได้อยู่
ดอกนี้บานแล้วครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับผม
นี่ แกงแซ่บๆนะครับผม ส่วนดอกนี้ที่แซ่บกว่าขานะขามันรส ก็แซ่บครับจืดๆ เห็ดผึ้งซาดครับ พอได้อยู่ครับ เห็ดผึ้งซาด อู้พี่ เป็นจุ่มเลยครับ เห็ดผึ้งซาดชนิดนี้เป็นชนิดขมนะครับผม เนี่ย ชนิดขมมันจะคล้ายๆกับชนิดหวานอะไรชนิดหวาน เบิ่งดอกบานก็ได้ครับเนี่ยชนิด ชนิดแซ่บนี่ขามันจะเป็นคนๆหลายๆแบบนี้ครับ อันนี้ขมเนี่ยแต่ว่ากินได้ครับผม เห็ดแป้งครับสองดอก เห็ดละโงกครับอีกสองดอก บานเบิดครับมองนี่คุณอีกดอกหนึ่งครับ มีสองดอกครับมองนี่ นี่ ขาวอยู่นี่นะจะไข่เห็ดละโงกครับ ไข่เห็ดละโงกโอ้ไข่ไง ไข่เดียวครับผม เห็ดละโงกครับอีกดอกหนึ่ง จังหอยหอยคนเคียนี่แหละครับ โอ้แม่นอีหลีหอยคนเก็บนี่ครับ เพิ่นเอาไปเบิด เพิ่นจงไว้ให้ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งตองครับ อู้ เห็ดผึ้งตองนี่ก็ยุบเบิดนี่ครับ บ่ได้ สองสามมื้อก็ยุบแล้วครับนี่ มีอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกน้อยๆครับ ผึ้งตองดอกหนึ่งครับผม เอาละครับผมก็คือสิได้ส่ำนี้แหละครับผมผลงานที่ได้ก็เป็นเห็ดเผิ่งเห็ดละโงกนะครับเนาะพอได้อยู่พอได้กินครับผม เห็ดเผิ่งเห็ดละโงกก็ออกอยู่ครับผมแต่ว่าก็ออกแบบป่าปลายนะครับเนาะออกห่างๆหม่องละดอกสองดอกโดนๆย่างไปพ้อดอกหนึ่งนะครับผม อ่ะไปที่ย่างออกจากป่าแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆกับน้องแพงนะครับเนาะอยู่ทางนอกครับ ช่วงเช้าๆนี่คนมาหากะเห็นอยู่หลายคนอยู่นะครับผม อันนี้เป็นป่าบ่ใหญ่ครับเป็นป่าชุมชนนะครับผมบ่ได้ขึ้นเขาครับมื้อนี้ พอได้เลาะพอได้เก็บพอได้เลี้ยมอยู่ครับผมพอได้อยู่พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะ
มื้อนี้ยังไปทั่วที่ทั่วแดนพี่น้องเอ้ยป่าบ่เคยไปก็ได้ไปนะครับมื้อนี้เลาะหาบ่แม่นป่าเดียวนะครับนี่เลาะหาหลายป่าอยู่ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะบางป่าก็มีบางหม่องก็บ่มีครับได้เห็ดละโงกเห็ดผึ้งนกยูงครับผมหลักๆก็สองชนิดนี่แหละนี่หมานพอได้แกงอยู่นะครับเนาะของน้องแพงก็ได้เห็ดละโงกหลายเติบอยู่นี่
พอๆกันนะเจ้า
อืมเห็ดละโงกรวมๆนี่สิเกือบถึงโลพุ่นเลยไข่ก็มีนะครับผมไข่เห็ดละโงกอ้าวนี่สองคนนี่หมานอยู่ครับผมรวมกันแล้วก็ได้ประมาณตาหนึ่งเนาะ
ตาหนึ่งพอดีนะเนาะ
ตาน้อยนี่น่าจะเต็มอยู่อ้าวถือว่าหมานพออยู่พอได้กินอยู่ครับผมถ้ามาก็ซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกคอมเมนต์ครับผมเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพาไปป่าใดก็เอาไว้รุ่นกันต่อคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อากาศร้อนเพราะวันนี้นะ
ห่อนอมคือจังเห็ดสิออกนี่แหละแต่ว่าก็บ่ออกจากเทียนี่ครับออกอยู่ป่าปลายครับ
ร้อนอม